เบิ่งมดแดงห้างนี้นะครับ มันอยู่ต้นมะม่วงนะครับ เป็นง่ายหน่อยกิ่งน้อยแบบนี้ ผมก็เลยหักลงมานะครับ จะมา พาพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าจะมีไข่บ่แต่ว่าเป็นห้าง ก็บ่ถือว่าไม่นะครับ ผม เพราะว่ามีขาวๆแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีไข่บ่นะครับ ผม เดี๋ยวจะแย่ให้เบิ่ง บ่แม่นแย่ครับเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง ครับนี่ มีไข่บ่นะครับผม คุณนะครับ อู้นะครับเบิ่งครับ มีไข่บ่นะครับ ผมว่ามีไข่นะเห็นบ่ นะครับถือว่ามีไข่ครับเนี่ย ไข่ไหลครับเนี่ย คนนะ ไข่นะครับโอ้ห้างน้อยแต่ว่าไข่ไหลครับ แม่ก็ไหลครับผม อันนี้เป็นห้างมดแดงนะครับ ที่ผมหักลงมานะมันเป็น ง่ามะม่วงนะครับ หรือว่ากิ่งมะม่วงนะครับง่ายหน่อยกิ่งน้อยนะครับ ผมเลยหักลงมานะครับ เบิ่งว่าจะมีไข่บ่ครับผม จับมา สันลงนี่ครับ สันออกนะครับผม สันไข่ออกจะมีไข่หลายบ่นะ โอ้กัดเจ็บอยู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือห้างน้อยๆนะครับ ไข่ก็ถือว่าหลายเติบนะครับ ผมนี่เบิ่งเด้อ นี่ให้พี่น้องเบิ่งไข่นะครับ นี่ครับผมมีทั้งไข่ผ่าไข่น้อย ไข่เริ่มตรงแล้วก็มีครับผม ครับผมนี่คือไข่มดแดงนะครับนี่ ที่ผมแย่ มันแย่หรอกครับ เป็นไข่มดแดงที่ หักลงมานะครับ หักห้างลงมาเพราะว่าห้างโมใหญ่นะครับ นี่ไข่ครับผมนี่ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับไข่มดแดง นี่ครับ นี่คือลักษณะของห้างมันครับนี่ห้างโมใหญ่นะครับง่ายน้อยห้างน้อยนะครับ แต่ว่าไข่หลายอยู่ครับ ถึงที่เป็นห้างน้อยแต่ว่า ไข่ก็ถือว่าหลายสุดยอดครับผมนี่ หาไปเลยพอได้กินครับ ครับผมนี่คือลักษณะของไข่มดแดงนะครับ อันนี้คือผมได้จากห้างแรกนะครับ ห้างโมใหญ่ ครับไข่ตรงอยู่ครับผม ตอนนี้ได้มาอีกห้างหนึ่งครับ ใกล้เคียงกันกับห้างเมื่อกี้นะครับนี่ พี่น้องมาลุ้นครับว่าจะมีไข่บ่ห้างนี่ครับ โคเล่โคเล่นะครับผมโอ้ นะครับ ไข่หลายอยู่ครับ แต่ว่ากับคือกัดเก็บเพื่อกันครับผม นะครับนี่ ข้างออกครับ ผมมาเบิ่งไข่นะครับเนี่ย ในหลายบ่ โอ้ในมาเพิ่มหลายครับผมนะ กลับให้พี่น้องเบิ่งครับ ไข่มดแดงนะครับโอ้หลายเติบครับพาพี่น้องมาเบิ่งไข่มดแดงนะครับนี่ ไข่ที่ผมสั่นใส่ หม้อใบนี้ไว้นะครับผม โดยที่บ่ต้องใส่น้ำนะครับ เมื่อลักษณะของแม่มันนะครับนี่แม่มัน ไตออกมาอยู่หูหม้อนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็หลายครับมันก็จะคาบไข่ผากไข่น้อยๆออกมานะครับแต่ว่าไข่ใหญ่ยังอยู่ในหม้อนะครับนี่ เต็มได้นะครับผม อันนี้คือ2หั่งนะครับก็ถือว่า ได้ก้อยน้อยแล้วนะครับนี่ พอก้อยสำหรับกินผู้เดียวแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับไข่มดแดงที่ผมได้จาก2หั่งนะครับ2หั่งที่หักลงมานะครับแล้วก็มา โคเล่โคเล่นะครับมาสั่นใส่ ในหม้อนี้นะครับผม แต่มีอีก2หั่งน้อยๆนะครับนี่ เดี๋ยวมาหั่งแรกก่อนนะครับ มีไข่บ่ มีไข่อยู่นะครับ ไข่กับ เดี๋ยวก็มีอยู่ครับ สั้นครับ นี่ห้างนี่สูงใหญ่ก็ ห้างเมื่อกี้นะครับ มีไข่บ่ สั่นลงเลยครับผม ถือว่าได้ไข่มาเติมกันหลายเติบอยู่นะครับนี่ครับผมนี่ ไข่นะครับได้ไข่มาเพิ่มอยู่ครับ อันนี้คือห้างมดแดงนะครับที่ผมหักเอาไว้นะครับ ผมจะบ่ใส่วิธีการแย่นะครับจะใส่วิธีการหักลงมา มันอยู่บ่สูงนะครับ นี่ครับผมแม่นเบิดนะนี่ ห้างบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ก็จะเอามาสั่นใส่ หม้อใบนี้นะครับนี่ก็ได้หลายเติบแล้วนะครับ ห้างที่สั่นต่อไปนี่1 2 3 4 5นะครับมีหาห้าง เดี๋ยวจะสั่นใส่หม้อครับผม หยิบห้างแรกนะครับห้างใหญ่ห้างเก่านะครับไม่รู้ว่าที่มีไข่บ่นะครับ สั่น ไข่หลายอยู่ครับ นี่ครับ ทั้งไข่ทั้งเม็ดเป่งนะครับนี่เบิ่งครับ มันจะมีเม็ดเป่งนำเพราะว่าเป็นห้างเก่านะครับ เป็นห้างที่ถือว่าเป็นห้างที่จะเริ่มห้างแล้วนะครับผมมีเม็ดเป่งแล้ว เบิ่งห้างนี้ครับโยกขึ้นมาเบิ่ง เป็นเสียงนักนะครับไข่น่าจะหลายครับผม อ่ะโคเล่เลยครับ โอ้หลายป่ะ ไข่จะหลายอยู่ครับ นี่ครับผม เบิดแล้วครับ อู้นะไข่ครับผมถือว่าหลายเติบนะครับผม ข้างนี้ไข่ได้หลายนะครับเพราะว่า โยกขึ้นมาเราเป็นหนักๆนะครับก็รู้เลยว่า ตรงมีไข่หลายแน่นอนครับ อีก3ห้างสุดท้ายนะครับเป็นห้างน้อยๆนะครับ จะใช้ไข่เพิ่มกันอยู่แล้วครับผม ห้างแรกครับ ห้างที่2ก็ไปไข่เติมกันครับ อีกทางหนึ่งครับ มีไข่อยู่ครับ นี่ครับผม เตรียมได้ครับ มีแต่ไข่กับแม่เป่งเติ้งแม่พร้อมครับ ครับผมนี่คือบทสรุปนะครับ กับการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ หาไข่มดแดงนะครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ไม้แหย่บ่ได้ใส่ตะกร้าแหย่นะครับ ปกติเราจะเอา ตะกร้านะครับ หรือว่าคูทาง มัดใส่ปลายไม้แล้วก็แหย่เอานะครับแต่ว่าผม บ่ถนัด <laughs> ก็เลยหาวิธีเอาแบบง่ายๆนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะบ่ได้หลายห้างนะครับ อาจจะได้จากห้างสองห้าง พอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะปรากฏว่า หาไปหามาพอหลายห้างนะครับเนี่ย ห้างโยมตั้มนะครับ นี่โอ้ไข่นะเป็นตอนซ่อนอยู่นี่ ไข่หลายนะครับเทั้งไข่ผากเทั้งไข่ตรงเทั้งเป็น ตัวนางนะครับ แล้วก็มีแม่เป่งนะครับผมนี่ ครับก็ถือว่าได้หลายเตือนนะครับ ผม นี่คือวิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ